ข้อสอบเข้าม .สี่ โรงเรียนดังแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ต้องบอกว่าโรงเรียนนี้ถ้าพี่ป๊อปพูดชื่อทุกคนก็รู้จักหมดนะ แต่ว่าขอไม่พูดชื่อละกัน เขาบอกว่ากำหนดให้ x เป็นจำนวนจริง จำนวนจริงก็คือจำนวนที่มันมีอยู่จริงเนาะ แล้วก็จงหาผลคูณของ x ทุกตัวของสมการนี้ที่เป็นคำตอบของสมการนี้ อ่ะ เรามาดูสมการนี้ พี่ป๊อปลอกลงมาก่อนนะครับ มันคือ x กำลังสองบวก สอง x บวกสองทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ x กำลังสองบวก สอง x บวกแปด เด็กๆมอง สิ่งที่พี่ป๊อปชวนพวกเรามองก็คือหน้าตาของมันอะถ้าหนูแจกกำลังสองเข้าไปเนี่ย เป็นพี่ป๊อปก็คือคงตายไปข้างหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ป๊อปจะพยายามทำอืม พี่ป๊อปเห็นความตัวเนี้ยว่ะเด็กๆ เห็นความ x กำลังสองบวก สอง x นะครับ เห็นมันเหมือนกันเป๊ะ จริงๆแล้วข้อนี้ทำได้หลายแบบ อันนี้คือพึ่งสดนะ พึ่งสดก็คือบางคนก็อาจจะให้ตัวเนี้ยเป็นตัวแปรใหม่ก็คือ a บวกสองทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ a บวกแปดได้ หรือบางคนบอกว่า เฮ้ย มันคล้ายกันขนาดนี้ ถ้าเราแปลงร่างแบบนี้ได้ไหม ตัวนี้เป็น x กำลังสองบวก สอง x บวกสองทำให้มันเหมือนกัน แล้วเพิ่มไปอีกหก เพราะว่าเดิมทีมันเป็นแปด แปดเนี่ยพี่ป๊อปสปลิตออกมาเป็นสองกับหก เพื่ออะไรเพื่อทำให้ตัวเนี้ยมันเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าตัวเนี้ยเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ป๊อปให้เจ้า x กำลังสองบวก สอง x บวกสองเนี่ยมีค่าเท่ากับ a สิ่งที่เราจะได้จากสมการนี้ก็คือ a กำลังสองถูกป่ะ a ยกกำลังสองเท่ากับ a บวกหกครับ นี่ แล้วเราก็ย้าย a บวกหกไปฝั่งนู้นนะครับ ก็เป็น a กำลังสองลบ a ลบหกเท่ากับศูนย์เพียงเท่านี้มันเป็นฟอร์มของการแยกตัวประกอบพหุนาม เพราะฉะนั้นเด็กๆแยกได้เลยเป็น a ลบสาม a บวกสองเท่ากับศูนย์โอเคป่ะ หนูก็จะได้ออกมาสองคำตอบก็คือ a เป็นสามหรือ a เป็นลบสองโอเคไหมครับ เราได้มาแบบนี้ คราวนี้อะไร a คือตัวนี้ x กำลังสองบวก สอง x บวกสองนะครับ พี่ป๊อปก็ x กำลังสองบวก สอง x บวกสองเท่ากับสามย้ายสามไปลบ หลักการของการแก้สมการกำลังสองเนอะจะต้องทำให้ฟากหนึ่งเป็นศูนย์ก็ย้ายสามไปลบสองลบสามก็จะได้ติดลบหนึ่งโอ้ แยกตัวประกอบไม่ออกต้องใช้สูตรครับ ลบ b ก็เป็นอ่ะสูตรเนาะ เผื่อใครลืมเนาะ ถ้ามีสมการ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์นะครับ x ก็จะเป็นลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ นะครับ สูตรนี้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเข้าสูตรลบ b ก็ลบสองบวกลบ root b คือสองเนอะ b กำลังสองลบ สี่ เอ หนึ่ง c ลบหนึ่งครับ ส่วน สอง a คือหนึ่งครับ ก็จะเป็นลบสองบวกลบเท่าไหร่เนี่ยสี่ตัวนี้ลบลบเป็นบวกก็เป็นสี่บวกสี่ได้แปดครับรูทแปดรูทแปดก็รูทสี่คูณสอง สี่ถอดรูทได้สองก็เป็นสองรูทสองครับ ก็เวลาตอบหนูก็ต้องตัดทั้งคู่ เอาสองตัวเนี้ยไปตัดทั้งคู่นะครับสองตัดสองก็ได้ลบหนึ่งบวกลบสองตัดตัวนี้ก็หมดไปก็บวกลบรูทสองครับได้มาแล้วตัวหนึ่งขอโทษได้มาแล้วสองตัวนะครับ ต่อมาเหมือนเดิม x กำลังสองบวก สอง x บวกสองเท่ากับลบสองนะครับ ย้ายข้างไป x กำลังสองบวก สอง x ลบสองย้ายไปบวกก็กลายเป็นสี่ครับ เข้าสูตรครับลบ b ก็เป็นลบสองบวกลบ root b กำลังสองลบ สี่ เอ หนึ่ง c สี่ส่วน สอง a โอ้คิดเลขดีๆใต้รูทติดลบว่ะเด็กๆลบสองบวกลบรูทเท่าไหร่เนี่ยก็เป็นสี่ลบด้วยสิบหกก็เป็นลบสิบสองส่วนสองเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีคำตอบในระบบจำนวนจริงเพราะว่าอะไรเพราะว่าโจทย์พูดชัดมากว่า x เป็นจำนวนจริงโจทย์พูดมาตั้งแต่แรกว่า x เป็นจำนวนจริงเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่มีคำตอบดังนั้นคำตอบของเราก็เลยมีสองตัวก็คืออะไรครับลบหนึ่งบวกรูทสองกับลบหนึ่งลบรูทสองแล้วโจทย์ข้อนี้ถามอะไรโจทย์ถามผลคูณของ x ทุกตัวโจทย์ถามผลคูณเพราะฉะนั้นผลคูณก็คือลบหนึ่งบวกรูทสองคูณด้วยลบหนึ่งลบรูทสองถ้าเด็กๆมองโครงสร้างดีๆมันก็คือหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังนะครับหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังซึ่งได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองโอเคนะก็จะเป็นหน้ากำลังสองลบหลังคือรูทสองกำลังสองก็จะเป็นหนึ่งลบด้วยรูทสองกำลังสองได้สองครับหนึ่งลบสองได้ลบหนึ่งก็จะเป็นคำตอบตรงนี้นะครับประมาณนี้นะเด็กๆก็ก็ฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆจะบอกว่าโจทย์ทุกข้อมันสอนอะไรพวกหนูเสมอเด็กที่เป็นเด็กมสามมสี่มห้ามหกหนูควรจะทำโจทย์ข้อนี้ได้นะครับมสองก็ถ้าหนูเป็นเด็ก gifted โรงเรียนแบบเรียนเวอร์เวอร์ก็ก็ทำให้เป็นก็ดีนะครับอ่ะโอเคเนาะแล้วมาเจอกันใหม่เด็กๆสวัสดีครับ